เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปข้อที่ 11 นะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวด้านทุกด้านเป็นจำนวนเต็มหน่วยแต่มีค่าไม่เกิน 30 หน่วยเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่กี่รูป A9 B10 C11 D12 โอเคนะครับ สำหรับในโจทย์ข้อนี้เนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับคือนั่งไล่เอานะครับนั่งไล่เอานี่ง่ายสุดละ ถ้าเกิดไม่นั่งไล่เอาเนี่ยมันจะมีสูตรของการสร้าง รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเขาเรียกว่าเป็น Pythagorean Triple อยู่ แต่ว่ามันจะค่อนข้างเสียเวลานะฮะ แต่ว่าจะได้คำตอบที่ครบกว่าอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เริ่มต้นพี่อยากให้เราดูแบบนี้นะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวด้านทุกด้านเป็นจำนวนเต็มหน่วยแต่มีค่าไม่เกิน 30 เนี่ย ปกติเวลาเราทำเราก็นั่งไล่เลยถูกไหมครับเรามีสามเหลี่ยม3 4 5ถูกไหมครับ ตามที่เราท่องกันมาเลย3 4 5 5 12 13นะครับ7 24 25 8 15 17ถูกไหมครับ9 40 41แต่40เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ จริงมันมีอีกตัวหนึ่งนะที่สามารถใช้ได้ก็คืออะไรครับ20 21 29นะครับ20 21 29เนี่ยเห็นไหมสามารถใช้ได้ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับอาจจะไม่เคยจำตรงนี้นะครับก็เลยอาจจะหายไป1รูป ทีนี้ตัวที่เหลือมันอยู่ไหนกันนะครับตอนนี้เรานับได้แค่5ตัวนะฮะนับได้แค่5ตัวเอง ตัวที่เหลือคือเกิดจากการเอา3 4 5ตรงนี้มาคูณจำนวนเท่าเข้าไปคูณ2คูณ3คูณ4เห็นไหมครับก็ไม่เกินเนาะถ้าคูณ2ก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยม6 80ถ้าคูณ3เข้าไปก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยม9 12 15ถ้าคูณ4เข้าไปก็กลายเป็น12 16เท่าไหร่ครับ20คูณเข้าไปอีกได้อะไรครับได้กลายเป็น15 20 25นะครับก็ยังใช้ได้อยู่เนาะคูณ6เข้าไปกลาย18 24 30นะครับไม่เกิน30หน่วยพอดี ก้อนที่2ครับเราลองคูณ2เข้าไปก็กลายเป็น10 24แล้วก็26ถูกไหมครับอ่ะถ้าคูณ3ก็เกินละ ที่เหลือนี่ก็ได้แค่นี้นะครับได้แค่ก้อนเดียว เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยก็เลยออกมามีเท่านี้แหละนะครับมีไม่เกินจากนี้ก็คือมีอยู่ด้วยกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11รูปนะครับดังนั้นจะมีทั้งหมดอยู่11รูปด้วยกัน โอเคนะครับ ตอบ choice ข้อ C cat เลย จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราอยากจะสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้เนี่ยมัน มีสูตรในการสร้างนะครับเขาเรียกว่าการสร้าง Pythagorean แบบการสร้าง Pythagorean triple นะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในฟอร์มนี้ครับ m กำลังสองลบ n กำลังสอง อยู่ในฟอร์ม 2mn นะครับ แล้วก็ m กำลังสองบวกด้วย n กำลังสอง เนี่ยนะครับคล้ายๆสไตล์แบบนี้นะครับ mn เป็นจำนวนเต็มหรือจริงก็ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มก็ได้นะ อ่ะมันมาจากแบบนี้ครับ เนื่องจาก m กำลังสองลบ n กำลังสองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายกกำลังสองบวกกับ 2mn ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ก็จะกลายเป็น m กำลังสี่ ลบอยู่กับ 2m กำลังสอง n กำลังสองบวกอยู่กับ n กำลังสี่ถูกไหมครับ แล้วไอ้เจ้าก้อน 2mn ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะกลายเป็นบวกด้วย 4m กำลังสอง n กำลังสอง พอจับบวกกันเสร็จปุ๊บปั๊บเนี่ยก็จะกลายเป็น m กำลังสี่นะครับ จากลบก็เปลี่ยนกลายเป็นบวกนะครับ ซึ่งหน้าตามันก็คือ m กำลังสองบวกด้วย n กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะครับ มันมาจากตรงนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็น Pythagorean triple ทีนี้ไอ้เจ้าก้อนนี้เนี่ยมันก็สามารถเกิดได้หลายแบบถูกไหมฮะ อาจจะเกิดขึ้นจากกรณีที่m เป็น 2 n เป็น1เนี่ยนะครับ เราก็ลองไล่ไป m เป็น 2 n เป็น 1 ก็เกิดสามเหลี่ยมที่ชื่อว่าอะไรครับ เกิดสามเหลี่ยมที่ชื่อว่า 3 4 5 นั่นเองนะครับ m มีค่าเป็นเท่าไหร่ดีครับ m มีค่าเป็น 3 n มีค่าเป็น 1อ่ะก็เกิดสามเหลี่ยมที่ชื่อว่าอะไร 8 6 10 ถูกไหมครับ 8 6 10 m เป็น 3 n เป็น 2 นะครับ ก็เกิดสามเหลี่ยมที่ชื่อว่า9ลบ4กลายเป็น 5 นะครับ 52 13 นี่เลย เนี่ยเราก็ทำแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ m เป็น 4 n เป็น 1 นะครับ n เป็น m 4 n เป็น 1 ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น 10 6 17 15 นะครับ 15 8 17 นะครับ แบบนี้ 8 15 17 เห็นไหมครับ ค่อยๆ สร้างขึ้นไปเรื่อยๆ m เป็น 4 n เป็น 2ถ้าแบบนี้มันจะเกิดตัวที่มันซ้ำกันแล้วถูกไหมครับ เพราะว่ามันมาจาก m เป็น 2 n เป็น 2 นะครับ แล้วเราก็คูณไขว้ขึ้นมา ซึ่งจริงๆตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไป double เอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป double เอาก็ได้ m เป็น 4 นะครับ m เป็น 4 n เป็น 3 อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไล่ไป อดทนหน่อยนะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจำได้ทุกอย่างเนี่ยมันแป๊บเดียวเองนะครับ เห็นไหม พอมาทำเป็นสูตรตายตัวปุ๊บแล้วมันเสียเวลาเลย m เป็น 4 n เป็น 3 ก็กลายเป็น 16 ลบอยู่กับ 9 กลายเป็นเท่าไหร่ครับ 16 ลบ 9 กลายเป็น 7 เนาะ 7 24 25 นะครับ m เป็น 5 ได้หรือเปล่า m เป็น 5 n เป็น 1 ได้ไหมครับ ก็กลายเป็น 25 ลบ 1 ก็กลายเป็น 24 10 26 นะครับ จริงๆ มันก็เกิดจากการ double ตัว 5 12 13 มานั่นเองเนาะนะครับ m เป็น 5 n เป็น 2 นะครับ m เป็น 5 n เป็น 2 ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น 25 ลบ 4 ก็กลายเป็น 21 นะครับ 25 คูณ5คูณ2คูณ2ก็กลายเป็น 20 แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ 29 20 21 29 m เป็น 5 n เป็น 3 นะครับ เนี่ยเราก็นั่งไล่แบบนี้นั่งไล่เช็คไปเรื่อยๆ เช็คไปเรื่อยๆ จนพอถึงช่วงหนึ่งปุ๊บแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับm เป็น 5 n เป็น 3 ก็จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดกลายเป็นเหตุการณ์ 25 ลบ 9 กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น 16 2mn ก็กลายเป็น 30 นะครับ m กำลัง 2 n กำลัง 2 ก็กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย 25บวก9เนี่ยเกินแล้วเห็นไหมครับ 25บวก9เกิน ใช้ไม่ได้ เนี่ยนะครับเราก็คิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่า m เป็น 5 n เป็น 3เนี่ยใช้ไม่ได้แปลว่าตัวถัดไปใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้า m เป็น 6เนี่ยกำลัง 2 ออกมากลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น 36 เกินแล้วถูกไหมครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะนั้นตัวที่มันเป็นพื้นฐานหลักๆเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่จะมีบางตัวที่มันไปซ้ำกับการ double กับการ triple เห็นไหมครับ 52 13เนี่ยคูณ 2 ออกมากลายเป็น 24กลายเป็น 10 24 26 อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือตัวเดียวกัน 3 4 5 ตรงนี้คูณ 2 ออกมาก็กลายเป็น 6 80 นะครับ เป็นต้น นะครับ เพราะนั้นตัวหลักๆจริงๆแล้วเนี่ยที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือ 3 4 5 52 13 7 24 25 85 17 9 4 9 40 41 ตรงนี้ไม่ต้องเพราะมันเกินแล้วถูกไหมครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ 20 21 29 สรุปคือมี 3 ตัวนะครับ มี 3 ตัวที่มันเป็นตัวแรกที่ยังไม่ double ยังไม่ triple นะครับ เนี่ยคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราก็จะ ได้ครบ แล้วเราก็ใช้วิธีคล้ายๆเมื่อกี้ก็คือเอ้ยลองคูณ2ซิกลายเป็น6 80 คูณ3นี่9ได้92 15 ใช่ไหมฮะ เราก็ดูไล่ไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายคำตอบออกมาเท่ากันคือ 12 ตัว 10คือ 11 ตัวนะครับ พูดผิดนะ ตอบ choice C cat เลยนะครับ สรุปแนวคิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โจทย์ถามหารูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวด้านทุกด้านเป็นจำนวนเต็มหน่วยแต่มีค่าไม่เกิน 30 จะมีทั้งหมดอยู่กันกี่รูปนะครับ เราก็ไล่ไปเลยนี่คือวิธีง่ายสุดละ 3 4 5 12 13 7 24 25 8 15 17 แต่บางคนไล่นี่มาปุ๊บแล้วมันหยุดตรงเนี้ยหยุดปุ๊บ จำไม่ได้ว่าเรามีสามเหลี่ยม 20 21 29 ก็ตอบ 10 ไปแบบนี้ก็ผิดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้สุดท้ายออกมาปุ๊บเราต้อง double triple นะครับเติมขึ้นไปเป็นจำนวนเท่าไปเรื่อยๆเพราะยังคงเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนะครับ ออกมาคำตอบก็คือ 11 รูปนะครับ หรือว่าจะลองใช้เป็นทฤษฎีบทนะครับ เกี่ยวข้องกับ Pythagorean Triple Primitive Pythagorean Triple ก็ได้นะครับ เป็น general เลย คือเราจะมีสามเหลี่ยมที่อยู่ในฟอร์มของ m กำลัง2ลบ n กำลัง2 2mn m กำลัง2บวก n กำลัง2นะครับ พี่พิสูจน์ว่าเป็นจริงแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยโดยการแทนค่าเนี่ย m เป็น 2 n เป็น 1 m เป็น 3 n เป็น 1 n เป็น 2 อะไรเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตัวประมาณ 5 2 เนี่ยคือตัวสุดท้ายละ 5 3 ใช้ไม่ได้เพราะเกินนะครับ เพราะนั้น 5 m เป็น 5 และ n เป็นจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ3เนี่ยใช้ไม่ได้ m เป็น 6 นี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะกำลัง2กลายเป็น 3 6 ละ บวก n กำลัง2ก็มีค่ามากกว่า 30 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ งั้นคำตอบเท่ากันนะครับ ตอบ 11
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้ก่อนไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ทำความเข้าใจก่อนอย่างเงี้ยไม่เก่งได้ไง จริงปะ